ไปต่อกันที่ภาคใต้ครับลงไปที่ภาคใต้นะฮะไปที่อำเภอสายบุรีครับจังหวัดปัตตานีนะฮะมีอดีตนักโทษคดีกบฏแบ่งแยกดินแดนครับเป็นอดีตแกนนำของขบวนการพูโลนะฮะที่หลังจากได้รับการปล่อยตัวก็
ค่ะ
กลับตัวกลับใจครับหันมาใช้ชีวิตนะครับตาม แนวพระราชดำริโดยเป็นการตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9ก็เลยมาเปิดร้านขายข้าวครับที่อำเภอสายบุรีนะครับรับซื้อข้าวจากชาวนาในภาคกลาง ท่านนี้ชื่อว่าคุณหะยีดาโอ๊ะ ท่าน้ำหรือว่าชื่อจริงคุณดาโอ๊ะมะเซ็งอายุ 58 ปีครับขออภัย59 ปีนะฮะได้
ค่ะ
เปิดเผยกับทีมข่าวของ now26 นะครับถึงชีวิตหลังออกจากเรือนจำ ก็ได้ชักชวนครับทุกคนที่เคยหลงผิดมาร่วมกันสร้างความสงบสุขในพื้นที่เพื่อในหลวงรัชกาลที่ 9 และในหลวงรัชกาลใหม่เพราะว่าทุกคนรักในหลวงครับสำหรับคุณดาโอเองบอกว่าขณะนี้ได้เปิดร้านขายข้าวสารอยู่ที่อำเภอสายบุรีฮะเพื่อเป็นอาชีพหลักในการหาเลี้ยงครอบครัวจะรับข้าวสารมาจากชาวนาที่ชัยนาทคือด้านหนึ่ง ก็เป็นการช่วยชาวนาภาคกลางที่ตอนนี้เจอกับปัญหาราคาข้าวตกต่ำนะครับ
ค่ะ
รับซื้อครั้งหนึ่งก็จะรับมาทั้งหมด 20 ตันโดยจะมีการ ซื้อข้าวขาว คัดพิเศษมาบรรจุจำหน่ายขนาด 50 กิโลกรัมขนาด 25 กิโลกรัมหรือว่า 5 กิโลกรัมร้านของคุณดาโอจะอยู่ที่ใกล้ๆกับปั๊มพีทีริมเส้นเพชรเกษมบ้านกลาพออำเภอสายบุรีครับโดยแนวทางการแก้ปัญหาในภาคใต้นะฮะในมุมของคุณหะยีดาโอ๊ะก็บอกว่าคือการเดินตามแนวทางพระราชดำริอย่างเข้าใจเข้าถึงพัฒนาแล้วก็น้อมนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ครับซึ่งทุกวันนี้ทุกคนต้องช่วยกัน แล้วก็ถ้าไปย้อนดูอดีตนะฮะก็เคยเป็นแกนนำของขบวนการพูโลเคยถูกดำเนินคดีในข้อหากบฏแบ่งแยกดินแดนติดคุกประมาณ 18 ปีก่อนจะได้สิทธิพักโทษครับได้รับการปล่อยตัวเป็นกรณีพิเศษเมื่อวันที่ 19 กันยายนปีที่แล้วปัจจุบันก็แต่งงานแล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านเกิดอยู่ที่ตำบลท่าน้ำอำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานีแล้วก็ยึดอาชีพเปิดร้านขายข้าวสาร
ค่ะ